วิธีการหรือเขาเรียกว่ายุทธการแบบเดิมๆที่เคยใช้แล้วนะครับและเคยได้ผลแล้วแล้วก็เคยสร้างความเสียหายให้กับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วนะครับก็ตรงกับวันสงกรานต์ครับเมื่อวานนี้นะครับ เวลาเช้ามืดครับ 6:45 น.นะครับร้อยตำรวจเอกปัญญารัตน์พงษ์ชินฤทธิ์ครับรองสารวัตรสอบสวนสภ.ระแงะครับก็รับแจ้งเหตุว่ามีการวางระเบิดที่วัดบ้านไทยนะครับ ซึ่งในวัดบ้านไทยเนี่ยครับก็จะเป็นที่ตั้งของฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4503 กรมทหารพรานที่ 45 ครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านไทยนะครับหมู่ 3 ตำบลตันหยงมัดนะครับหลังจากรับแจ้งว่ามีเหตุระเบิดครับจึงพร้อมด้วยพลตำรวจตรีไมตรีสันตยากุลนะครับผู้ บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดต่างๆนะครับก็เดินทางไปที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่าเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบ ความเสียหายที่เกิดขึ้นคือรั้วกำแพงวัดนะครับถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายเป็นทางยาวประมาณ10 เมตรนะครับส่วนภายในรั้ววัดซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านนกดาวหนึ่งหลังนะครับซึ่งใช้เป็นโรงนอนและคลังเก็บอาวุธนะครับของ เจ้าหน้าที่ทหารพรานครับ ถูกอานุภาพของระเบิดได้รับความเสียหายทั้งตัวอาคารหลังคานะครับ มีผู้ที่บาดเจ็บนะครับจำนวน4รายก็ได้นำตัวผู้บาดเจ็บทั้ง4รายครับส่งโรงพยาบาล ในพื้นที่เกิดเหตุครับโรงพยาบาลระแงะนะครับซึ่งบาดเจ็บไม่สาหัสครับ แต่มีความสูญเสียค่อนข้างมากจากระเบิดนะครับ ซึ่งมี บ้านเช่าของประชาชนได้รับความเสียหายนะครับวัดได้รับความเสียหายแล้วก็ ฐานที่ตั้งของเจ้าหน้าที่ทหารได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ จากการ ดูกล้องวงจรปิดนะครับไม่ได้สอบสวนใครดูกล้องวงจรปิดก็พบว่าก่อนเกิดเหตุครับมีคนร้ายหนึ่งคนครับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือโชเล่ครับ
ครับ
บรรทุกระเบิดใส่ในถังแก๊สหุงต้มน้ำหนัก50 กิโลเมตรครับจุดชนวนด้วยการตั้งระเบิดจากวงจร IC Timer ครับ บรรจุในถุงปุ๋ยสีขาวอีกชั้นหนึ่งนะครับห่อหุ้มถังแก๊สมาเพื่อเป็นการอำพรางนะครับหลังจากที่เอารถมาจอดซึ่งมีรถที่มีระเบิดมาจอดไว้นะครับในรั้ววัดใกล้ๆกับ ที่ตั้งของทหารพรานนะครับก็มีคนร้ายอีกคนหนึ่งครับขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับมารับคนร้ายที่เอาระเบิด มากับรถโชเล่ออกจากพื้นที่หลังจากที่คนร้ายออกไปประมาณ2 นาทีจึงเกิดระเบิดขึ้นก็แสดงว่าคนร้าย ที่ขับรถคันนั้น